วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่อยากพูดถึง แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอ นั่นคือความตายค่ะ ลองนึกภาพตามดิฉันดูนะคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนการเดินทาง เดินทางมาแสนนาน มีทั้งเรื่องดีๆ เรื่องร้ายๆ เรื่องสนุกๆ เรื่องเศร้าๆ จนกระทั่งเรามาถึงป้ายสุดท้ายของชีวิต นั่นคือการตายค่ะพอเราตายแล้วร่างกายของเราซึ่งเป็นเพียงแค่เปลือกหุ้มก็จะถูกเผาหรือถูกฝังกลับคืนสู่ธรรมชาติไปตามกฎเกณฑ์ แต่มีคำถามสำคัญคำถามหนึ่งที่ลอยอยู่กลางอากาศมาเนิ่นนาน คือคำถามที่ว่าตายแล้วไปไหนกันแน่ ฟังดูน่าสนใจดีใช่ไหมคะ บางคนอาจจะคิดว่าตายแล้วก็จบก็สูญสลายไปเลย เหมือนปิดสวิตช์ไฟ ทุกอย่างก็มืดมิดไม่มีอะไรเหลือ แต่ในทางธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา ท่านไม่ได้สอนแบบนั้นเลยค่ะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนว่า คนเราตายแล้วไม่สูญ เพราะอะไรน่ะเหรอคะ ก็เพราะว่าชีวิตเราไม่ได้มีแค่กายเท่านั้น แต่เรามีใจด้วย มีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณหรือจิตค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย สิ่งที่ขับเคลื่อนให้เราพูดได้คิดได้ รู้สึกได้ ก็คือใจของเรานี่แหละ พอเราตายปุ๊บ ร่างกายมันก็จะกลายเป็นแค่ซาก ไม่มีความรู้สึก ไม่หายใจ แต่จิตเนี่ย เขาไม่ได้หายไปด้วยนะคะ จิตหรือวิญญาณตามหลักธรรมะ ท่านเปรียบเหมือนเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่ยังคงทำหน้าที่ต่อไป เมื่อร่างกายดับไปแล้ว พลังงานนี้ก็จะเคลื่อนที่ไป การที่จิตจะไปที่ไหน ไปดีหรือไปร้ายนั่นแหละค่ะคือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมด มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยทำบุญใหญ่แค่ไหน บริจาคเงินเยอะแต่ขึ้นอยู่กับอะไรที่อยู่ในจิตดวงสุดท้ายของเราก่อนตายค่ะ เคยได้ยินคำว่า กรรมไหมคะ กรรมก็คือการกระทำทั้งกายวาจาและใจ ที่เราทำสั่งสมมาตลอดชีวิต เหมือนเรามีกองเก็บคะแนนที่เราสะสมทั้งคะแนนบวกจากความดีและคะแนนลบจากความชั่วมาเรื่อยๆค่ะ ในช่วงที่ใกล้ตาย จิตของเราจะเกิดการประมวลผลคล้ายกับการฉายหนังชีวิตให้เราดูเลยค่ะ สิ่งที่จิตไปยึดเกาะไปนึกถึงในช่วงจวนเจียนนั่นแหละค่ะ คือตัวตัดสินว่าเราจะไปเกิดที่ไหน สมมุติว่าเราเป็นคนดี ทำบุญทำทานมาเยอะ แต่ก่อนตายได้มีคนมาทำให้เราโกรธจัดๆ เราก็พยาบาทอาฆาตจิตสุดท้ายของเราก็เลยไปเกาะเกี่ยวอยู่กับความโกรธ แรงของโทสะอันนี้แหละค่ะ อาจจะดึงให้จิตเราเคลื่อนไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเป็นคนทำผิดพลาดมามาก แต่ก่อนตาย เราได้สำนึกผิดได้ทำใจให้สงบนึกถึงความดีเล็กๆน้อยๆที่เราเคยทำจิตของเราก็จะสว่างขึ้นมาทันทีแรงแห่งกุศลอันน้อยนิดแต่เข้มแข็งอาจจะส่งให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดีและนี่คือหลักการที่เรียกว่า มรณาสันนวิถีค่ะเป็นเรื่องของวิถีจิตใกล้ตายที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากๆมันแสดงให้เห็นว่าจุดจบของชีวิตมันไม่ได้หมายถึงจุดจบของทุกอย่างแต่มันคือการเปลี่ยนผ่านการเดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่ที่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิตในขณะนั้นๆค่ะดังนั้นคำถามที่ว่าตายแล้วไปไหนคำตอบที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่ใครที่ไหนเลยค่ะ แต่อยู่ที่ตัวเราเองอยู่กับสิ่งที่เราสะสมและเลือกให้เกิดขึ้นกับใจของเราในปัจจุบันขณะนี้ค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราได้เรียนรู้เรื่องความตายเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อความหวาดกลัวแต่มีไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตให้เราสร้างความดีและฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งให้สงบต่อให้มีสติอยู่กับตัวเสมอเพราะเมื่อวาระสุดท้ายมาถึงสิ่งที่ช่วยเราได้จริงก็คือสติและบุญกุศลที่เราสั่งสมมานี่แหละค่ะนี่เป็นแค่การเปิดประเด็นเล็กๆน้อยๆนะคะอย่าลืมนะคะว่าปัจจุบันคือสิ่งสำคัญที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะอุ่นใจค่ะพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ